ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น แปลคำว่า พ.ศ. ให้ผมครับ บางท่านเพิ่นก็ว่าพี่สาวเนาะครับ ผมบ่ฮู้อีหลีครับ อันนี้ และล่าสุดนะครับ ผมสิเว้าให้ฟัง นางเอกเพิ่นเคลื่อนไหวพี่น้อง เพิ่นบอกว่าแม่เซฟความรู้สึกเสมอ โดยบ่ตอบโต้ใดๆ ระยะเวลา 1 ปี ที่แม่งโคตรจะอดทน ใครมันสิมานั่งด่านั่งแซะกันเป็นปีขนาดนี้วะ เฮ้ย กูกะคนค่ะ ถึงเวลาที่ต้องออกมาปกป้องตัวเองบ้าง อุ้มท้อง แล้วก็ร้องเพลง หาเงิน จนถึงมื้อคลอด กะเตงลูกในท้อง ฟ้อนรำ บ่เคยพักผ่อน ยันคลอด แล้วก็ต้องอดทนกับจุดจุดจุดนี่ มันหมายความว่าอิหยังครับ กับอิหยังล่ะ ที่มันเว้าบ่ได้ เพราะสงสารลูก ยอมหลับตาข้างเดียวกับการกระทำบางอย่างที่พูดบ่ได้ ที่ต้องพูดบ้าง เพราะมันถึงเวลาที่จะต้องหาคำตอบให้ลูกให้ได้แล้ว เพราะลูกใหญ่ขึ้นทุกมื้อ มันควรที่จะจบได้แล้ว บ่ได้เหนื่อยนะ แต่เบื่อ แล้วก็รำคาญ นี่แหละครับ คือความเคลื่อนไหวล่าสุด สิ่งที่มันเป็นความลับ สิ่งที่เก็บไว้ในใจ อยากสิเปิดเผยออกมาแล้วครับ เฮาก็บ่ฮู้ดอกครับ ว่ามันคืออิหยัง ก็เดาต่อไปครับ รอแล้วรออีกครับพี่น้อง จนกว่าลาวสิเว้านั่นล่ะ สิเว้าหยังก็เบิ่งนั่นนะครับ ว่าอันใดแน่นะครับเนาะ ทุกอย่างมันก็มีเหตุและผลนั่นนะครับ บ่ฮู้ละเหตุผลของไผของมัน บอกเลยนะครับ ณ ตอนนี้กองแตกอยู่ไส ถ้ามาเปิดหน้าชนนะครับ ตอนนี้ผมบอกเลยยับแน่นอนครับ พี่น้องก็รอเบิ่งคำตอบเด้อครับ แต่ว่าผมยังค้างคาใจอยู่ประเด็นที่เพิ่นบอกว่า อุ้มท้องร้องเพลงหาเงินจนฮอดมื้อคลอด บ่ได้หาซอยกันบ่ครับ หรือจั่งใดเนาะ ผมบ่ฮู้นะครับนี่ ลูกในท้องฟ้อนรำ บ่เคยพักผ่อน ยันฮอดมื้อคลอด แล้วก็ต้องอดทนกับ <sighs> คิดไปคิดมาคือเก่าครับ หลายรอบแล้วเนาะ มันเป็นจุดๆ แหม ผู้ใดแปลออกครับ ผู้ใดว่าจั่งใดครับ แล้วถึงเวลาต้องพูดบ้าง มันก็พอสมควรเว้ามาโดนแล้วครับ สิเก็บไว้หยังคักหยังดีแท้ หลายคนก็รอฟังเบิ่งอยู่ครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด เว้าแล้วมันก็ต้องมีพยานหลักฐานมานำนะครับ ถ้าบ่ซั้นยับอีกแน่นอนครับ มันบ่แม่นยับแต่ตัวเจ้าของนะครับ มันไปเบิดเลยเด้ทีนี้ ผู้ใด บอกง่ายๆ อย่าติงคิงนะครับตอนนี้ เพราะว่าบ่แม่นว่าธรรมดาเลยครับ บ่แม่นแต่ทัวร์เด้ ผมว่าแม่นเหมาซุรถแล้วไปรถบัสรถหยังรวมกันพู้นล่ะครับ ณ ตอนนี้เลยเด้ เพราะมันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นล่ะครับพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายยายห่างครับ สิ่งที่รอคอยมาโดน สิ่งที่อยากให้คนอื่นได้รับรู้ สิปกป้องลูก สิเฮ็ดจั่งใดเนาะครับเนาะ นี่แหละ บางอย่างเนาะครับ คนเฮาก็อย่างที่บอกแล้วว่ามันมักสิหาข้ออ้างข้อแก้ตัว เพื่อให้ตัวเจ้าของดูดีขึ้น อย่างเช่นการที่สิเฮ็ดอิหยังปกป้องลูกนี่ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ ผมบ่ฮู้นะครับ ว่าเพิ่นต้องเฮ็ดอิหยัง สิเว้าจั่งซี้ออกมา มันสื่อว่าจั่งใดนะครับ หลายๆ คนนี่ ผมบอกเลยว่าจับตาจ้องมองเกี่ยวกับเรื่องนี้หลายเด้ เข้าใจบ่ครับว่าคนรอฟังข่าว รอเบิ่งอยู่นี่แหม ว่าสิเคลื่อนไหวแล้วสิเฮ็ดอิหยังซั้นเด้ บ่แม่นว่าเว้าแล้วแล้วก็เงียบไปคือเก่า เอาออกมาเบิ่งจักเทื่อกันนะครับ เอาของจริงนี่แหม ที่คิดว่ามันแม่นนี่นะ คนอยากฮู้คือกันครับ ไผสิบ่อยากฮู้ครับ อันนี้มีแต่แน่ซื่อๆ แหม บอกง่ายๆ บ่ตีเขาจักเทื่อ เขาตีจนพอแฮงแล้ว ถ้าว่าจั่งซั้นเนาะ จนบวมเบิดแล้ว เจ้าของบ่ทันตีอยู่ หรือบางคนก็สิว่าเห่าบ่กัดเนาะครับ อันนี้คือเปรียบเทียบซื่อๆ เด้ บ่แม่นแม่นนะครับ สิเว้าให้ฟังว่ามันต้องจั่งซั้นครับ ถ้าเว้าแล้วมันก็ต้องเฮ็ดจริงนะครับ เว้าบ่เฮ็ดจริง เฮาก็เงียบๆ ไปดีกว่าครับ มันจั่งบ่เฮ็ดให้คนมองเฮาบ่ดีบ่คือเนาะครับเนาะ แม่นหยังก็ตามเนาะครับเนาะ ก็เข้าใจอยู่ดอก เรื่องลูกก็ต้องปกป้อง มันก็เป็นธรรมดา ไผก็ฮักลูกนะครับ แล้วก็สิมองอีกฝั่งหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านลาวก็สิบ่ฮักลูกลาวบ่ครับ เมื่อมีด้วยกันเนาะครับเนาะ แม่นสิต่างคนแยกย้ายไปก็ตามนะ จั่งใดก็ต้องดูแลลูก นี่แหละคือสิ่งที่พ่อแม่ก็ต้องเฮ็ดคือกันครับ ผู้ใหญ่บ้านลาวก็ดูแลคือเก่าครับ แม่นหยังก็ตามเด้อ คือว่าเงินคำกำแก้วลาวก็ให้คือเก่าอยู่บ่แม่นบ่ครับ เพราะผู้ใหญ่บ้านลาวเว้าคำไหนลาวก็คำนั้นนะครับ ไปขึ้นศาลลาวก็ยินดีที่สิให้เด้ครับ ลาวบ่เคยว่าสิบ่ให้เด้ ลาวพร้อมที่สิให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นนะครับ บ่ว่าสิเป็นบ้านหรือว่าเป็นหยังนะครับ นี่แหละ พ่อก็ดูแลลูกคือเก่าครับ สิว่าเพิ่นบ่เบิ่งบ่แยง ทำมาหากินตั้งแต่อุ้มท้องเต้นอยู่หั่น เฮาต้องการบ่ครับ ตอนนั้น เข้าใจว่าต้องเฮ็ดนั่นนะครับ ก็หาเงิน ก็ซ่อยกันหานะครับ แล้วสิมาเว้าบางเทื่อเอาแต่ตัวเองดีก็บ่แม่นนะครับ นี่แหละพี่น้อง มันคือเรื่องที่ปะติดปะต่อมาเรื่อยๆ นะครับ เฮ็ดให้มันมีเรื่องราวสตอรี่มาเรื่อยๆ บ่ได้ว่าผู้ใดผิดผู้ใดถูก อันนี้เฮาฮู้เอง ผมบ่ได้ไปชี้นำว่าให้ผู้นี้บ่ดีหรือผู้นี้ดี คนใกล้ตัวเฮาอะรู้จักดีครับ บ่จำเป็นต้องมาสาธยายให้มากความ อิหยังมันฮู้อยู่แก่ใจทั้งนั้นล่ะครับ ว่ามันเป็นจั่งใด บทสรุปสุดท้ายนะครับ อิหยังสิเกิดขึ้น มันก็ย่อมเป็นไปครับ